จุดเริ่มต้นของสงครามร้อยปีนั้น เริ่มขึ้นในปีคศ 1337 เนื่องด้วยสาเหตุที่ว่าอังกฤษได้อ้างสิทธิ์เหนือบัลลังก์ของฝรั่งเศสทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต้องทำสงครามเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ความขัดแย้งนี้ยืดเยื้อยาวนานมาเป็นระยะเวลาทั้งหมด 116 ปี ทว่าในช่วงปลายของสงครามนั้นก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งจากชนบทอันห่างไกล อ้างตัวว่าตัวเองนั้นได้รับบัญชาและภารกิจจากเบื้องบน ให้มาปลดปล่อยฝรั่งเศสและขับไล่อังกฤษกลับบ้านไป ถึงแม้เธอจะเป็นเพียงแค่เด็กสาว แต่เธอก็สวมชุดเกราะและควบม้าเข้าสู่สนามรบทุกครั้ง สร้างขวัญและกำลังใจให้ทหารฝั่งฝรั่งเศสเป็นอันมาก และเธอก็ได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญในการที่ทำให้ฝรั่งเศสนั้น สามารถขับไล่อังกฤษออกจากประเทศของตัวเองได้ และได้รับชัยชนะมาในปี 1453 วีรกรรมอันโด่งดังของเธอนั้นทำให้ตำนานของเธอยังคงถูกเล่าสืบต่อกันมาจวบจนทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้กอบกู้ฝรั่งเศส สตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้ได้รับโองการจากพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าจะเป็นแม่มดนอกรีตประวัติศาสตร์ได้จารึกชื่อของสาวน้อยผู้กล้าหาญคนนี้เอาไว้ว่าโจนออฟอาร์คหรือ Jeanne d'Arc เรื่องราวของ Jeanne d'Arc นะครับเริ่มต้นเมื่อช่วงปลายๆสงครามร้อยปี เป็นช่วงที่ทั้งฝรั่งเศสและก็อังกฤษเนี่ยเริ่มร่อยหรอทั้งกำลังคนเสบียงและก็เงินตรานะครับก็เลยเหนื่อยๆกันแล้วก็อยากจะเลิกกันนะเนาะสมัยนั้นนะครับเป็นสมัยของพระเจ้าชาลที่6แต่ว่าพระเจ้าชาลที่6เนี่ยเขาเป็นกษัตริย์ที่ คนเขาว่ากันว่าสติไม่ค่อยจะสมประกอบเท่าไหร่นะครับอำนาจของบัลลังก์เนี่ยก็เลยตกไปอยู่กับน้องชายและก็หลานแทน น้องชายอยู่ที่เมืองออร์เลอองนะครับผมแล้วก็หลานเนี่ยอยู่ที่บูกินยง ซึ่งภายหลังเนี่ยบูกินยงก็ได้ไปเข้าร่วมกับทางฝั่งอังกฤษนะครับแล้วก็ฝั่งใต้ของแม่น้ำลัวเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของพระเจ้าชาลที่7ที่เป็นลูกชายของพระเจ้าชาลที่6นะครับ ด้วยความที่ว่ามันมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะครับผมก็เลยเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นเพื่อแย่งชิงราชสมบัติกัน พระราชินีอิซาเบลนะครับ ที่เธอเนี่ยไม่ค่อยจะชอบลูกชายตัวเองเท่าไหร่ก็คือพระเจ้าชาลที่7เนี่ย ได้ทำการเซ็นสัญญากับอังกฤษนะครับผมที่เมืองทรัวส์ ว่าจะมอบบัลลังก์ของฝรั่งเศสเนี่ยให้กับอังกฤษตอนที่พระเจ้าชาลที่6สิ้นพระชนม์ โดยอ้างว่าพระเจ้าชาลที่7เนี่ยไม่ใช่ลูกของกษัตริย์ซึ่งก็อาจจะเป็นลูกของชู้ก็ได้นะครับ ชาญนะครับหรือว่ามีคนคิดว่าเธอเนี่ยชื่อจาฮานนะครับผมเกิดที่เมืองดงเรมีนะครับไม่ใช่โดเรมีนะครับ ราวๆเดือนมกราปี 1412 แต่เดิมเนี่ยชาญเป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาครับที่เกิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างจะปานกลาง มีพี่น้อง 5 คนนะครับผม ซึ่งตัวของชาญเองเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องครับแล้วก็มีพี่ชาย 3 คนและพี่สาวอีก 1 คน ชาญเธอค่อนข้างจะเป็นเด็กที่เคร่งศาสนามากนะครับก็คือชอบเข้าโบสถ์สวดมนต์ภาวนาอยู่ตลอดจนเพื่อนเนี่ยล้อเลย วันวันหนึ่งเนี่ยในขณะที่ชาญกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนข้างๆโบสถ์นะครับชาญเนี่ยก็ได้ยินเสียงใครบางคนพูดกระซิบมาหาเธอ พร้อมกับมีแสงครับส่องลงมาจากฟ้า ตอนแรกนะครับ ชาญก็กลัวมากๆเลย แล้วก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่บอกใคร แต่ถึงกระนั้นครับ เสียงเนี่ยมันก็มาหานางเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มาบอกว่า ชาญเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่แรกครับ นางเนี่ยต้องไปปลดปล่อยเมืองออร์เลอองที่ถูกทหารอังกฤษนะครับล้อมอยู่ ซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายก่อนที่จะข้ามแม่น้ำลัวไป หน้าที่ที่2ครับ ต้องนำตัวมงกุฎราชกุมารหรือว่าพระเจ้าชาวที่7เนี่ยไปทำพิธีสวมมงกุฎหรือว่าพิธีราชาภิเษกเนี่ยที่เมืองแครงส์นะครับผม แต่ว่าแครงส์เนี่ยอยู่ในเขตของบูกินยงที่เป็นฝั่งของอังกฤษ หน้าที่ที่3ครับ นางจะต้องไปปลดปล่อยปารีสที่ถูกอังกฤษคุมอยู่ และหน้าที่สุดท้ายครับขับไล่อังกฤษให้ออกไปจากฝรั่งเศส ชาญเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเสียงที่เธอได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของนักบุญผู้หญิง2คนนะครับก็คือ1คือเซนต์แคทเธอรีนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเซนต์มาร์กาเร็ต และเสียงของอัครเทวทูตไมเคิลอีกด้วยครับซึ่งไมเคิลเนี่ย สมัยนั้นเป็นเทวทูตที่คนฝรั่งเศสเนี่ยศรัทธามากๆเลยนะครับพ่อของชานะครับผมหรือว่าชักเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนใหญ่คนโตของหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็มักจะได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยอยู่บ่อยๆก็เลยมาคุยกันในครอบครัวนะครับตอนล้อมวงทานอาหารกันชาญเนี่ยก็อาจจะทราบเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นได้นะครับผมและพ่อแม่ของชาญเนี่ยก็เดินไปสัญญากับเด็กหนุ่มคนหนึ่งไว้นะครับว่าจะให้ชาญเนี่ยแต่งงานด้วย แต่ชาญนะครับก็ได้ข้ออ้างเรื่องศาสนาที่ว่าถ้าเราอุทิศกายใจให้กับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เราก็จะสามารถปฏิเสธการหมั้นหรือว่าการแต่งงานได้ ประกอบกับว่าตอนนั้นนะครับชาญตัดสินใจแล้วว่าชาญเนี่ยจะทำการเชื่อเสียงกระซิบที่พร่ำบอกเธอมาตลอดนะครับผมและก็ตัดสินใจว่าจะช่วยฝรั่งเศสให้รอดพ้นจากเงื้อมือของอังกฤษ เลยจะหาวิธีในการเข้าใกล้พระเจ้าชาวที่7นะครับนางเนี่ยก็เลยออกจากบ้านอ้างว่าจะไปหาญาตินะครับผมแล้วก็ได้ไปหานายพลโลแบรเดอโบเดรกูนะครับผมที่โวกุเลอร์พอไปถึงครับชาญเนี่ยก็บอกกับนายพลว่าเธอจะเอาพระเจ้าชาวที่7เนี่ยไปเป็นกษัตริย์ให้ได้ถ้าพวกคุณเป็นนายพลเนี่ยพวกคุณจะคิดว่าไงครับอยู่ดีๆก็มีเด็กที่ไหนไม่รู้นะครับมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยได้รับเสียงจากนักบุญได้ยินเสียงของเทวดาได้ยินเสียงของพระเจ้า
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
นี่ไปเสพตัวไหนมาเนี่ยฮะมาทางไหนกลับมาทางนั้นเลยนะเพอเจอชานะครับก็โกรธแล้วก็ไม่พอใจมากแต่ว่านางก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับผมนางกลับอยู่ในเมืองนั้นต่อไปอีก1ปีเพื่อที่จะทำการโน้มน้าวนายพลนะครับผมประกอบกับว่าช่วงนั้นเนี่ยก็มีคำทำนายว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะถูกทำลายโดยผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนั่นก็คือพระนางอิซาเบลนะครับที่ให้อังกฤษเนี่ยมาปกครองประเทศและก็จะมีหญิงสาวบริสุทธิ์นะครับผมมาทำการกอบกู้ฝรั่งเศสชาญก็เลยใช้คำทำนายนี้เนี่ยป่าวประกาศไปทั่วนะครับจนชาวบ้านเนี่ยพากันเชื่อมากนายพลก็เลยคิดว่า อาจจะใช้ชาญเนี่ยเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับทหารตัวเองก็ได้นะครับเลยเขียนจดหมายแนะนำไปหาพระเจ้าชาที่7ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขายังไม่มีการเรียกชื่อเล่นกัน นายพลเนี่ยก็เลยเขียนไปว่า La Pucelle นะครับผมที่แปลว่าเด็กหญิง นายพลโบเดรกูเนี่ยนะครับผมก็จัดตั้งคณะเดินทางไปยังชินงซึ่งเป็นสถานที่ที่พระเจ้าชาวที่7เนี่ยพำนักอยู่โดยมีผู้ติดตาม5คนนะครับทั้งให้ดาบให้ม้าและที่สำคัญคือให้ธงเธอมาด้วยครับที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยของชาญโดยเส้นทางที่จะต้องผ่านไปยังเมืองชินงเนี่ยนะครับจะต้องผ่านพวกบูกินยงแล้วก็พวกอังกฤษซึ่งคณะเดินทางของชาญเนี่ย ก็ผ่านมาได้แบบชิวๆเลยนะครับคือไม่ถูกโจมตีหรือว่าอะไรเลยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปาฏิหาริย์เรื่องแรกๆนะครับของชาญที่จะเสริมชื่อเสียงให้กับชาญเข้าไปอีกในภายภาคหน้า พอไปถึงเมืองชินงนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ออกมาเตรียมต้อนรับกันอย่างยกใหญ่เพราะพวกเขาก็ได้ยินข่าวลือว่าชาญจะมานะครับผมซึ่งชาญตอนนี้ก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งต้องรออีกประมาณ 2-3 วันนะครับกว่าที่พระเจ้าชาวที่7เนี่ยจะให้เข้าเฝ้า ตำนานนะครับเล่ากันว่าพระเจ้าชาวที่7เนี่ยได้ไปซ่อนอยู่ในหมู่ข้ารับใช้นะครับและให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปนั่งบนบัลลังก์ตัวเองเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าถ้าชาญเนี่ยเป็นเด็กตามคำทำนายจริง จะต้องหาเขาเจอ ในตอนที่ชาญเดินเข้ามาในห้องนะครับพอมองไปบนบัลลังก์เนี่ยก็รู้ว่านั่นน่ะไม่ใช่พระเจ้าชาวที่7แน่นอนจึงเริ่มเดินหารอบห้องนะครับและก็ได้ไปเจอพระเจ้าชาวที่7ตัวจริงจนได้นะครับถึงแม้ว่านางเนี่ยจะไม่เคยเห็นหน้าพระเจ้าชาวที่7มาก่อนเลยตอนแรกครับพระเจ้าชาวที่7เนี่ยก็ไม่เชื่อเรื่องที่ชาญเล่าครับ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วจะพาฉันไปเป็นกษัตริย์งั้นเหรอเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเธอนะแน่นอนครับว่าตอนแรกเนี่ยชาวที่7ก็ไม่เชื่อนะครับ แต่ก็มีคนเล่าว่าชาญเนี่ยก็ได้ไปกระซิบข้างหูพระเจ้าชาวที่7นะครับ เรื่องอะไรเนี่ยก็ไม่แน่ชัดนะครับผมแต่ว่าก็มีคนเดาว่าอะไรนะ ฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยสวดมนต์บทไหนก่อนนอนจนพระเจ้าชาที่7ก็เริ่มเลิกลากขึ้นมาแล้วครับแบบก็เริ่มเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะไรอย่างนี้ก็เกิดความลังเลขึ้นในจิตใจนะครับว่าชาญเนี่ย เป็นเด็กหญิงบริสุทธิ์หรือว่าถูกปีศาจสิงสู่กันแน่ชาวที่7ก็เลยจะทำการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของชาญครับโดยการถามคำถามต่อคำถามแล้วก็ตรวจเยื่อพรหมจรรย์ซึ่งชาญก็ผ่านการทดสอบครับผม พระเจ้าชาญที่7กับนายพลโบเดรกูเนี่ยก็เริ่มที่จะใช้ชาญเป็นเครื่องมือของการเมืองครับผมแล้วก็ปลุกกำลังใจทหารของฝั่งตนคณะเดินทางของชาญนะครับก็ได้ไปเอาเสบียงที่เมืองบลัวส เพื่อที่จะได้ไปส่งเมืองออร์เลอองนะครับแต่ด้วยความที่ชาญเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะครับผมเธอเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายไปไล่พวกอังกฤษว่าให้กลับบ้านไปได้แล้วถ้าไม่ไปนะฉันจะไล่พวกแกไปเอง และในตอนนั้นนะครับทางฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ได้ถือว่าชาญกลายเป็นแม่มดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะเดินทางของชานะครับก็ได้เดินทางมาถึงฝั่งใต้ของแม่น้ำลัวเพื่อที่จะเข้าเมืองออร์เลอองแต่ว่าขณะนั้นนะครับเจ้าเมืองเนี่ยได้ถูกจับตัวไปก่อนก็เลยมีแม่ทัพคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าชอนดูนัวมารักษาการแทนนะครับ ตอนแรกเนี่ยชอนก็ไม่เชื่อชานะครับแต่ว่าทหารกับชาวบ้านของเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะเชื่อบ้างแล้วเพราะว่าได้ข่าวหรือว่าจะมีคนมาช่วยพวกเขา พอไปถึงนะครับ ชาญเนี่ยก็รีบร้อนอยากจะเข้าเมืองมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าแม่น้ำเนี่ยมันไหลจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็คือไหลลงมหาสมุทรแล้วก็ลมเนี่ยก็ดันพัดจากขวาไปซ้ายอีกนะครับ ก็เลยมีความเป็นไปได้ยากที่จะเดินทางเข้าเมืองด้วยเรือ ถึงแม้ทหารเนี่ยจะเถียงชาญว่ามันข้ามไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าชาญเนี่ยก็บอกให้รอทันใดนั้นเองครับ ลมก็เปลี่ยนทิศเป็นเหมือนปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งเลย ดูนัวเนี่ยก็เริ่มเชื่อแล้วว่าชาญอาจจะเป็นเด็กสาวตามคำทำนายจริง ๆ ก็ได้ พอเดินทางเข้ามาถึงเมืองนะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็ต่างโห่ร้องด้วยความยินดี ตัวชาญเองก็รีบร้อนจะไปรบอีกนะครับผม แต่ว่าก็ไปไม่ได้เพราะว่าต้องรอกำลังเสริมมาก่อนนะครับ ข่าวลือของชาญเนี่ยก็เริ่มไปถึงหูของฝั่งอังกฤษบ้างแล้วจนทหารของพวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะเสียขวัญ ในระหว่างที่ชาญเนี่ยกำลังเดินสำรวจรอบเมืองอยู่นะครับ ชาญเนี่ยก็ได้ไปพบเข้ากับค่ายทหารอังกฤษค่ายหนึ่ง ด้วยความปากแจ๋วครับ ชาญเนี่ยก็ได้ไปตะโกนไล่ทหารพวกนั้นว่าให้กลับบ้านไปซะ ฝั่งทหารอังกฤษนะครับ ก็หาว่าชาญเนี่ยเป็นโสเภณีจนชาญโกรธมาก ก็เลยแช่งทหารคนนั้นไปว่าคืนนี้แกต้องตาย พอเช้าวันถัดมาครับ ทหารคนที่โดนชาญแช่งไปก็จมน้ำตาย คราวนี้ทางฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ยิ่งเสียขวัญกันเลยครับ ส่วนฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็เริ่มจะฮึกเหิมขึ้นมาบ้าง อยู่มาวันหนึ่งนะครับ พวกทหารเนี่ยก็ออกรบเลยโดยที่ไม่ยอมบอกชาญนะครับ เพราะเห็นว่าชาญเนี่ยเป็นแค่คนที่คอยสร้างขวัญและกำลังใจให้เท่านั้น พอชาญตื่นมาครับก็โกรธมาก และก็รีบสวมชุดเกราะขึ้นขี่ม้าพร้อมกับธงเธอกระโจนเข้าไปสู่สนามรบ ระหว่างการรบนะครับ ชาญเนี่ยก็ถูกธนูยิงเข้าที่อกใกล้ๆกับไหล่ ทหารฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็รีบพาตัวนางไปรักษานะครับ ส่วนทหารฝั่งอังกฤษเนี่ยก็คิดไปว่าชาญเนี่ยตายไปแล้วนะครับผม ถัดมาครับฝั่งอังกฤษเนี่ยก็เริ่มที่จะตีฝ่าวงล้อมเข้ามาได้แล้ว ทันใดนั้นเองครับ ชาญเนี่ยก็ได้ควบม้าพร้อมกับสะบัดธงของเธอเข้าสู่สนามรบอีกครั้ง มูดของฝั่งอังกฤษนะช่วงนั้นก็คงจะแบบ
Oh my God. The dead has risen.
ฝั่งอังกฤษครับขวัญกระเจิงหมดเลย ส่วนฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็ฮึกเหิมขึ้นมาแบบโอ้โห แน่นอนครับว่าด้วยสภาพการแบบนี้เนี่ยชัยชนะก็ตกเป็นของฝรั่งเศสครับ เมืองออร์เลอองก็ถูกปลดปล่อย วันนั้นเนี่ยชาญก็ได้ถูกยกย่องเป็นวีรสตรีครับผม และก็ได้รับฉายาว่า La Pucelle d'Orléans นะครับผม หรือแปลว่าเด็กผู้หญิงแห่งออร์เลออง เท่านี้ครับ หน้าที่แรกของชาญเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ หน้าที่ถัดมาก็คือพาพระเจ้าชาวที่ 7 นะครับไปขึ้นครองราชย์ที่แครมส์นะครับผม ชาญเนี่ยก็จะรีบร้อนจะไปให้ได้เลยนะครับผม พระเจ้าชาวที่ 7 เนี่ยก็ตัดสินใจไปตามที่ชาญบอกครับ ระหว่างทางเนี่ยก็ต้องเจอกับทหารอังกฤษอีก ก็เลยปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี ชาญก็เสนอว่าจะให้ใช้ความเร็วของม้านะครับทำให้พวกอังกฤษเนี่ยตกใจไปเลย วันต่อมาพวกอังกฤษก็ได้ตั้งแถวอยู่ในป่าที่พวกของชาญเนี่ยมองไม่เห็นครับผม แต่แล้วทันใดนั้นเองครับก็มีกวางตัวหนึ่งวิ่งออกมา พวกทหารอังกฤษเนี่ยคิดว่าเป็นพวกฝรั่งเศส จึงระดมยิงธนูใส่ จนทำการเปิดเผยตำแหน่งของตัวเองให้พวกชาญรู้ครับ ทางฝั่งฝรั่งเศสเห็นแล้วเนี่ยก็ไม่รีรอครับผม รีบควบม้าถมกำลังเข้าใส่จนชนะ ข่าวการชนะครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ชื่อเสียงของชาญเนี่ยโด่งดังขึ้นไปอีกนะครับ เมืองแรกที่พวกของชาญต้องผ่านเนี่ยก็คือเมืองทรัวครับผม ตอนแรกเนี่ยเจ้าเมืองก็ไม่ยอมให้เข้าครับ จนทางชาญเนี่ยจะต้องกดดันเจ้าเมืองด้วยวิธีการต่างๆ เช่น เอาบันไดไปพาดรั้วเมืองนะครับผม หรือไม่ก็จุดไฟเผารอบเมือง ประกอบกับข่าวลือที่ว่าชาญเนี่ยเป็นแม่มด เจ้าเมืองก็เลยกลัวครับเลยยอมเจรจาให้ผ่านเข้าไปพอไปถึงเมืองต่อๆมาเนี่ยก็ยอมให้พวกของชาญผ่านแต่โดยดีทางฝั่งของพระเจ้าชาที่7เนี่ยนะครับตั้งใจว่าจะทำการเจรจากับฝั่งอังกฤษแต่ชาญบอกว่าจะต้องไปช่วยปารีสกลับมาให้ได้ พระเจ้าชาที่7เนี่ยก็ไม่ค่อยจะอยากไปครับเพราะว่าเขาเคยไปรบแล้วก็แพ้กลับมาแต่ว่าสุดท้ายก็ขัดใจชาญไม่ได้ครับในการรบเนี่ยชาญโดนธนูยิงเข้าที่ต้นขาครับจนพระเจ้าชาที่7เนี่ยเห็นว่า ไม่น่าจะไหวแหละก็เลยถอนกำลังออกมาเหลือแค่ชาญกับทหารผู้ซื่อสัตย์อีกเพียงไม่กี่คนเท่านั้น พระเจ้าชาที่7ครับก็ได้ถอนกำลังเนี่ยไปตั้งหลักที่โบสถ์เซนต์เดนิสชาที่ตามมาทีหลังเนี่ยก็โกรธมากว่าจะถอยทัพทำไมต่อมามีข่าวว่าเมืองชงเปียงนะครับถูกทหารอังกฤษเนี่ยล้อมมาอยู่ชาญเนี่ยก็จะไปช่วยครับแต่พระเจ้าชาที่7เนี่ยก็แบบไม่ไหวแล้วไม่ไปแล้วชาญก็เลยจะต้องไปเองครับผมแน่นอนครับว่าลำพังแค่ชาญกับทหารเพียงไม่กี่คนเนี่ยก็ไม่สามารถสู้พวกอังกฤษได้อยู่แล้วนะครับผม ก็เลยถูกพวกบูกินยงเนี่ยจับตัวไปขังคุกครับแต่ว่าชาญก็ไม่กลัวเพราะคิดว่าพระเจ้าชาที่7เนี่ยจะต้องมาช่วยอย่างแน่นอนเวลานะครับก็ผ่านไปปรากฏว่าไม่มีใครมาช่วยชาญเลยนะครับชาญเนี่ยก็เสียใจมากต่อมาพวกอังกฤษเนี่ยก็ได้รับตัวชาญไปที่เมืองรองนะครับผมฝั่งอังกฤษเองเนี่ยก็ไม่ชอบชาญอยู่แล้วครับแต่พวกอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ฆ่าชาญทันทีเพราะว่าถ้าพวกเขาทำให้คนอื่นเชื่อว่าชาญเป็นแม่มดนอกรีตได้การขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าชาวที่7ที่ได้เป็นกษัตริย์เพราะว่าชาญช่วยเนี่ยจะถือว่าเป็นโมฆะครับจึงมีการจัดการพิพากษาชาญขึ้นครับโดยมีผู้พิพากษาก็คือปียโกชงซึ่งเป็นพระนะครับผมตอนนั้นเนี่ยชาญอายุได้ประมาณ19ปีกว่าๆเปียโกชองนะครับก็หาทางยัดข้อหาต่างๆให้กับชาญถามคำถามหวังจะให้ชาญตอบผิดแต่ว่าชาญเนี่ยก็ตอบทุกคำถามได้ดีมากครับจนรอดอยู่หลายครั้งถึงขนาดที่ว่าคำตอบของชาญเนี่ยได้รับการชื่นชมจากพระนักบวชที่อยู่ในการพิพากษามากกว่า100คนรวมถึงเปียโกชงเองด้วยมีการขู่ชาญนะครับว่าจะจับไปทรมานให้รับสารภาพแล้วก็ทำการล่ามโซ่ชาญที่มือเท้ารวมถึงคอเอาไว้กับเตียงจนขยับไม่ได้ทำให้ทั้งสภาพกายและสภาพจิตใจของชาญนั้นย่ำแย่แต่ด้วยความศรัทธาครับชาญเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับสารภาพจนถึงวิธีการขั้นสุดท้ายครับพวกเขาเนี่ยจัดฉากว่าจะเผาชาญจึงทำการจ้างชาวบ้านจำนวนมากครับมาเป็นหน้าม้าไปยืนรายล้อม พร้อมบอกชาญว่าถ้าชาญเนี่ยไม่เซ็นเอกสารฉบับนี้ชาญจะถูกเผาณตอนนี้เลยนะครับผมด้วยสภาพจิตใจที่บอบช้ำมาหลายเดือนนะครับประกอบกับว่าชาญเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับไม่ได้รับการศึกษาก็เลยเซ็นไปด้วยความกลัวครับโดยที่ไม่ทันได้อ่านเอกสารนั้นเลยเช้าวันถัดมานะครับคนคุมห้องขังของชาญเนี่ยก็เห็นว่าชาญเนี่ยแต่งชุดผู้ชายแต่ในสัญญาที่ชาญได้เซ็นไปเมื่อวานเนี่ยมันถูกระบุเอาไว้ว่าการที่หญิงแต่งเป็นชายเนี่ยถือเป็นการนอกรีตนะครับสาเหตุที่ชาญแต่งชุดผู้ชายเนี่ยอาจจะมีได้ดังนี้ครับ1คือป้องกันตัวเองโดนข่มขืน 2มีคนขโมยเสื้อของชาญไปนะครับแล้วก็ได้ทิ้งเสื้อผ้าผู้ชายเอาไว้ให้แน่นอนครับว่าชาญถูกตัดสินให้เผาทั้งเป็นตัวของชาญนะครับถูกผูกไว้กับกางเขนไม้ขนาดใหญ่ที่สุมด้วยกองฟางด้านล่างมีผ้าที่ถูกเขียนว่ากระทำผิดซ้ำสีขาวเนี่ยคลุมหัวชาญเอาไว้ มีผู้ทหารอังกฤษและก็บูกินยงนะครับมาล้อมชาวบ้านเอาไว้ประมาณ 800 คนโอ้โหนี่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก่อนที่ชาญจะถูกเผานะครับนางเนี่ยก็ได้ขอไม้กางเขนพร้อมกับวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ว่าชาญเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นคนที่ตายเพื่อศาสนานะครับชาญเนี่ยถูกเผาถึง3รอบเลยนะครับผมคือเผาจนแบบไม่เหลือแม้แต่ธุลีอ่ะไอ้พวกขี้เถ้าที่เหลือเนี่ยก็ถูกเอาไปทิ้งในแม่น้ำนะครับป้องกันไม่ให้คนมาเก็บซากหรือว่าขี้เถ้าเนี่ยไปเคารพบูชาอะไรอีกพระเจ้าชาที่7นะครับเห็นว่าตอนที่ชาญตายเนี่ยชาญตายในฐานะแม่มดก็เลยเห็นว่าอาจจะทำให้ชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยดูไม่ดีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนสถานะของชาญ โดยเขาเนี่ยได้โน้มน้าวให้คนในครอบครัวของชาญนะครับรื้อคดีมาทำใหม่โดยให้พระสันตะปาปาเนี่ยมาช่วย ไอ้พวกคณะที่เคยพิพากษาชาญเนี่ยก็กลับคำให้การหมดเลยครับว่าแบบโอ้โหเด็กคนนี้เป็นเด็กดีมากนะพวกเขาเนี่ยถูกบังคับว่าให้ต้องตัดสินแบบนั้นแล้วก็พูดถึงแต่สิ่งดีๆของชาญกันนะครับแหมไอ้พวกนี้นี่มันอยู่เป็นว่ะ สุดท้ายชาญก็ได้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับผมแล้วก็ได้หายไปในหน้าประวัติศาสตร์ในช่วงยุคปี 1800 ครับมีนักเขียนเชิงประวัติศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่ามิเชเล่นะครับเขียนประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสโดยที่มีเรื่องของชาญเนี่ยรวมอยู่ด้วยชื่อของชาญก็เลยกลับมาอีกครั้งครับแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อย พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยก็ใช้ชาญเนี่ยเป็นเครื่องมือในการหาเสียงด้วยครับภายหลังหมู่บ้านโดมเรมีเนี่ยได้ตกอยู่ในเขตลอเรนซ์ของประเทศเยอรมันนะครับผมทางฝรั่งเศสก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ของชาญขึ้นมาเพื่อบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของฝรั่งเศสนะ ชาญเนี่ยก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสไปโดยปริยายครับโดยเฉพาะในสงครามโลกครั้งที่1พวกทหารเนี่ยก็ได้พกรูปปั้น Jeanne d'Arc ตัวเล็กๆเนี่ยไปออกรบด้วยนะครับเพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจทางศาสนาจักรนะครับก็เห็นว่าชาญเนี่ยเริ่มที่จะถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเยอะไปแล้วจนกระทั่งในปี 1905 ฝรั่งเศสเนี่ยได้ออกกฎหมายลายิซิเต้นะครับที่จะแยกรัฐและศาสนาออกจากกันและถัดมาครับในปี 1920 สมัยพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 15 ทางศาสนาจักรเนี่ยก็ได้เปลี่ยนสถานะของชาญเป็นนักบุญของฝรั่งเศสไปโดยปริยายครับ ครับผมนั่นก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆของ Jeanne d'Arc นะครับที่ผมนำมาหยิบยกเล่าในคลิปนี้ถัดมาครับเรามาดูข้อมูลของ Jeanne d'Arc ในจักรวาลของ Fate กันบ้างดีกว่า Servant Class Ruler นามแท้ชันดักหรือรู้จักกันในอีกชื่อลาปูเซล เพศหญิงส่วนสูง 159 เซนติเมตรน้ำหนัก 44 กิโลกรัมอายุ 19 ปี ปีเกิดปี 1431 สัญชาติฝรั่งเศส Jeanne d'Arc นะครับที่เราเห็นกันใน Fate เนี่ยจะอยู่ในร่างของเด็กสาวชาวฝรั่งเศสนะครับที่มีชื่อว่าเลทิเซียที่มีลักษณะทางภายนอกคล้ายกับร่างจริงๆของชาญมากที่สุดนะครับคือร่างจริงของชาญเนี่ย หน้าอกเล็กกว่าเลทิเซียอยู่นิดนึงตัวของชาญนะครับมีคุณสมบัติทั้งคลาส Saber และก็ Ruler ครับโดยเฉพาะคลาส Ruler เนี่ยจะเป็นคลาสพิเศษที่จะถูกอัญเชิญมาได้เฉพาะจอกศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น เพื่อมาทำการควบคุมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง Servant ทุกตัวที่อยู่ในสงครามนะครับจะรู้ตัวตนของ Ruler เองโดยอัตโนมัติ และตัวเธอนะครับในฐานะ Ruler เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการรับรู้ตำแหน่งของ Servant ทุกตัวในระยะ 10 กิโลเมตรด้วยครับและชันเนี่ยนะครับผมก็ยังมี skill ที่เรียกได้ว่าสุดโกงอยู่ skill หนึ่งด้วยนะครับก็คือ skill ต่อต้านเวทมนต์ระดับ ES นะครับผมซึ่งเป็น skill เฉพาะคลาส Ruler เท่านั้นนะครับซึ่ง skill ต่อต้านเวทมนต์อันนี้นะครับผมแข็งแกร่งกว่าคลาส Saber อีกนะครับโดยมันเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางเวทมนต์ที่เข้ามาหาตัวเธอนะครับให้ออกไปห่างจากตัวเธอ ไม่ว่าเวทนั้นจะแข็งแกร่งเท่าใดไม่ว่าเวทนั้นจะเป็นเวทมนต์ที่มาจากยุคเทพเจ้าก็ตามก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ครับ และเธอครับในฐานะผู้คุ้มกฎเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะรู้นามแท้และก็ความสามารถรวมถึงค่าพารามิเตอร์ต่างๆของ Servant ทุกตัวในสงครามด้วย และแน่นอนครับว่าพอพูดถึงผู้คุ้มกฎเนี่ยนางก็ต้องมีเรจูเอาไว้สั่งการ Servant ให้อยู่ในระบบระเบียบด้วยครับซึ่งมันจะอยู่บนแผ่นหลังของเธอโดยโควต้าในการใช้นะครับก็คือใช้ได้2เส้นต่อ Servant 1ตนมากันที่ skill เฉพาะของเธอกันบ้างดีกว่าครับ Revelations ระดับ A หรือว่าการเปิดเผย เป็น skill ที่จะทำให้ผู้ใช้นะครับได้ยินเสียงของสวรรค์เพื่อสั่งให้กระทำสิ่งที่ดีที่สุดเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดเป็นเหมือนกับสัญชาตญาณในการต่อสู้ครับแล้วก็เป็น skill ที่ผูกมัดติดกับวิญญาณของผู้ใช้โดยตรงถัดมาครับ Charisma ระดับ C เป็นความสามารถในการสั่งการกองทัพครับโดยชาเนี่ยจะนำทัพด้วยการโบกธงของเธอและผลักดันขวัญและกำลังใจของทหารจนถึงขั้นสูงสุดและด้วยพลังนี้ครับก็สามารถทำให้ทหารในบังคับบัญชาของเธอเนี่ยเชื่อในตัวเธอโดยไร้ซึ่งข้อกังขาใดๆ skill ที่ 3 ครับ Saint หรือว่านักบุญระดับ B ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นนักบุญนะครับผมตอนที่เธอถูกอัญเชิญมาในฐานะ Servant เนี่ยเธอก็จะมีความสามารถในการเลือก skill ได้1อย่างต่อไปนี้ครับ 1 คือเพิ่มประสิทธิภาพของความศักดิ์สิทธิ์ 2 ครับเพิ่ม HP โดยอัตโนมัติ 3 ครับเพิ่มระดับ skill Charisma ขึ้นอีก1ระดับ 4 ครับการผลิตผ้าคลุมศักดิ์สิทธิ์ สมบัติวีรชน พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเราธงของข้าเอ๋ยจงปกป้องสหายของเรา Luminosité Éternelle บัดนี้พระเจ้าอยู่ข้างกายข้าแสงสว่างอันเป็นนิจนิรันดร์ ชนิด ข่ายป้องกันระดับ A ระยะ 1-10 จำนวนเป้าหมายไม่ทราบอาวุธออกศึกของ Jeanne d'Arc เป็นธงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเธออยู่ตลอดเวลานะครับและเธอเนี่ยก็สามารถใช้ธงนี้ในการโจมตีศัตรูได้โดยจะใช้ปลายแหลมเนี่ยแทงศัตรูเปรียบเสมือนหอกเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าทหารผู้ศรัทธาในนักบุญธงนี้นะครับจะปกป้องเธอในขณะที่เธอเนี่ยกระโจนเข้าสู่สนามรบตามตำนานของ Jeanne d'Arc แล้วเธอจะโบกธงนี้ท่ามกลางสนามรบและจะต่อสู้จนถึงที่สุดไม่ว่าจะได้รับบาดแผลหนักขนาดไหนเมื่อทำการเปิดใช้สมบัติชิ้นนี้นะครับชานจะปักธงลงพื้นพร้อมกับกางมันออก แปลเปลี่ยน skill ต่อต้านเวทมนต์ระดับ ES ของเธอให้กลายเป็นเขตแดนป้องกันความเสียหายทางกายภาพและความเสียหายทางวิญญาณจะส่งผลไปรูปทรงกลมห่างจากตัวธงราวประมาณ10 เมตร เสมือนคำอวยพรของเหล่านางฟ้าครับแสงศักดิ์สิทธิ์นี้จะโบยบินลงมาจากฟากฟ้าตัดทุกคนออกจากที่ที่พวกเขาอยู่ความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับนั้นจะถูกกักเก็บเอาไว้ที่ธงแน่นอนครับว่าความเสียหายที่เธอจะรับได้เนี่ยมันก็มีขีดจำกัดครับเธอเลยไม่สามารถที่จะทนสมบัติวีรชนระดับต่อต้านป้อมปราการได้หลายๆครั้งติดต่อกัน สวงสวรรค์จักป่าวประกาศความรุ่งโรจน์ของพระองค์ ผืนนภาจักพิสูจน์พระทัยของพระองค์ วันแล้ววันเล่าพวกเขาเฝ้ารินหยาดแห่งวาจาคืนแล้วคืนเล่าพวกเขาเฝ้าประจักษ์ซึ่งปัญญาอัคคียังคงโหมกระหน่ำสว่างไสวในใจข้าที่แห่งนี้ข้านั้นพบจุดจบ ชะตาข้าล้วนลิขิตไปตามครรลองความฝันของข้าบัดนี้ได้มาถึงบทสรุป โดยสิ่งสุดท้ายที่ข้าเหลืออยู่นี้ข้าจักปกป้องเส้นทางที่พระองค์จักดำเนิน โอ้พระผู้เป็นเจ้าข้าขอมอบร่างกายนี้แด่พระองค์ ลาปูเซล สตรีศักดิ์สิทธิ์สีชาติ ประเภทฆ่าตัวตายระดับ 4 ก่อนเปิดใช้งานระดับ EX หลังเปิดใช้งานระยะไม่ทราบจำนวนเป้าหมายไม่ทราบ ลาปูเซลนะครับผมเป็นอาวุธโจมตีเชิงคอนเซปต์ที่สื่อถึงสถานะของเธอตอนที่กำลังถูกเผาเป็นมิติเสมือนที่เป็นเหมือนผลกระทบจากการตกผลึกทางทัศนียภาพในฐานะของดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบเล่มนี้นะครับคือแก่นวิญญาณวีรชนของเธอคือดาบของนักบุญแคทเธอรีนที่เธอไม่เคยชักออกมาเลยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อทำการเปิดใช้งานนะครับตัวของชาญเนี่ยก็จะถูกเผาและกับพลังทำลายล้างอันมหาศาลที่ไม่สามารถวัดค่าได้เปลวไฟนี้จะลบล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเธอเห็นว่าเป็นภัย เพราะตัวตนของไฟนี้มีเอาไว้เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญของเธอ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Joan of Arc นะครับผมหรือว่า Jeanne d'Arc นะครับที่ผมเอามาเล่านี่คือย่อแล้วย่ออีกนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้กินเวลาของผมแล้วก็คุณผู้ชมมากเกินไป ก็เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าชานตามประวัติจริงๆเนี่ยเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะครับผมแล้วก็ปากแซบสุดๆเลยแล้วถึงแม้ว่าภาค Apocrypha เนี่ยนะครับจะเป็นภาคที่เธอถูกอัญเชิญมาในฐานะผู้คุมเพราะว่าเธอเนี่ยรักทุกคนเท่าเทียมกันนะครับมีความเป็นกลางแต่ว่า ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่าใจของเธอเนี่ยไปตกอยู่ที่คนคนหนึ่งแล้วนะครับกินเด็กทำให้อายุยืนนะครับผมสาเหตุที่ผมเลือก Jeanne d'Arc มาทำประวัติเนี่ยเพราะว่าในภาคซามูไรเรมแนนนะครับเธอเนี่ยก็มาด้วยนะครับผมแล้วก็มีการกล่าวถึงกบฏชิมาบาระที่นำโดยอามาคุสะชิโร่โทคิสดะด้วยนะครับซึ่งไออามาคุสะกับ Jeanne d'Arc เนี่ยก็มีความเหมือนกันอยู่ตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้นำในการปลดแอกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตายในฐานะวายร้ายเหมือนกัน Jeanne d'Arc เนี่ยก็จะมาปรากฏตัวในภาค Fate Samurai Remnant ด้วยนะครับในคลาสของ Lancer ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น Alter หรือเปล่าแต่ผมขอเดาว่าไม่ใช่ Alter นะครับเพราะว่าสีหน้าของเธอเนี่ยดูเศร้าสร้อยไม่ได้โหดร้ายเหมือนกับร่างอเวนเจอร์ก็ช่วงนี้ผมก็ติดอะไรหลายอย่างนะครับก็คือไหนจะซีรีส์วันพีซไหนจะ Baldur's Gate ที่ติดงอมแงมอีกรูชิเอลยังเล่นไม่จบเลยเนี่ย ครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมด้วยนะครับ Fate Samurai Remnant ก็จะเปิดให้เล่นปลายเดือนนี้เลยนะครับผมถ้าใครยังไม่ซื้อก็รีบไปซื้อซะนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ชาว
ไม่รู้เลยมันเต้นเต้นมันเต้นไปอย่างเงี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหรอมึงเกิดมาจากอะไรมึงบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไรมึงจะเอาอะไร มึงบอกกูจะเอาอะไรมึงเป็นอะไรชาย เอ้าชายเป็นอะไรไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ยเป็นอะไรเนี่ย